สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน แนวคิดเรื่องพลังงานศูนย์จุดหรือ Zero Point Energy ครับ คือจากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ย มันน่าสนใจตรงที่พยายามจะเชื่อมโยงฟิสิกส์ควอนตัมกับภูมิปัญญาโบราณ หรือแม้แต่อภิปรัชญาเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีพูดถึงตั้งแต่โครงสร้างจักรวาล พลังงานที่แบบเขาเรียกว่าพลังงานทรงภูมิปัญญา ไปจนถึงว่าจิตเราอาจจะเข้าถึงพลังงานนี้ได้ น่าสนใจมากครับ ลองมาเจาะลึกกันดู
ได้เลยค่ะ คือถ้าเอาตามหลักฟิสิกส์ควอนตัมก่อนนะคะ พลังงานศูนย์จุดเนี่ย มันคือระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดแล้ว ที่ระบบควอนตัมหนึ่งๆจะมีได้ แม้แต่อุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์ที่หนาวสุดๆ ไปเลยเนี่ย ก็ยังคงมีพลังงานนี้อยู่ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งในเอกสารบางส่วนเขาก็เรียกว่าพลังงานต้นกำเนิดบ้าง หรือพลังงานทรงภูมิปัญญาบ้าง คือเหมือนเป็นพลังงานพื้นฐานของทุกสิ่งเลยค่ะ
ครับ ประเด็นที่ผมว่าน่าทึ่งในเนื้อหาชุดนี้ คือการดึงแนวคิดโบราณเข้ามานี้แหละครับ เขาอธิบายว่าจักรวาลอาจจะเหมือนทะเลพลังงานที่สั่นๆอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วสสารที่เราเห็นจับต้องได้เนี่ย จริง ๆ อาจจะเกิดจากคลื่นนิ่งในทะเลพลังงานนั้น
อืม คล้ายๆกับเรื่อง cymatics นะคะ
อ๋อ cymatics ที่ว่าเสียงสร้างรูปทรงได้
ใช่ค่ะใช่ การสั่นของเสียงสร้างรูปแบบทางกายภาพได้ แล้วในเอกสารยังพูดถึงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็รูปทรงพื้นฐานอย่างเตตราฮีดรอน หรือทรงสี่หน้า
ครับ ทรงสีหน้า
ที่เขาอ้างว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับโมเลกุลเลยนะคะ การเชื่อมโยงแบบนี้ มันน่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องพลังงานทรงภูมิปัญญาที่ว่าเมื่อกี้ล่ะครับ มันคือยังไงต่อ
ค่ะ คือแนวคิดในเอกสารเนี่ยเขาขยายความไปอีกว่า พลังงานศูนย์จุดอาจจะได้ไม่ได้มีแค่พลังงานเพียวๆนะคะ แต่อาจจะบรรจุรหัสข้อมูล หรือเหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่กำหนดโครงสร้างสสารต่างๆ ด้วย
โหข้อมูลเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วมีจุดที่น่าสนใจมากคือ เขาตั้งข้อสังเกตว่า DNA ในตัวเราเนี่ยอาจจะทำหน้าที่คล้ายๆเสาอากาศ
เสาอากาศ
ค่ะ คือรับส่งข้อมูลกับสนามพลังงานนี้ได้
อืม
ซึ่งมันก็ไปโยงกับ cymatics อีก เพราะแสดงให้เห็นว่าการสั่นสะเทือนสร้างรูปแบบเรขาคณิตที่ซับซ้อนได้ แล้วรูปแบบพวกนี้อย่าง fractal หรืออัตราส่วนทองคำเราก็เจอในธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับครับ fractal อัตราส่วนทองคำเห็นบ่อย
ค่ะ เอกสารเลยพยายามจะชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่อาจจะลึกซึ้งมาก ๆ ระหว่างพลังงานข้อมูล และก็รูปแบบโครงสร้างในจักรวาลค่ะ
พอพูดถึงพลังงานมีข้อมูล DNA เป็นเสาอากาศ เอกสารก็เริ่มไปไกลขึ้นนะครับ พูดถึงการนำไปใช้หรือผลกระทบต่างๆ มีตั้งแต่เรื่องจิตวิญญาณการทำสมาธิเพื่อเข้าถึงพลังงานนี้
ใช่ค่ะ มีพูดถึงเรื่องนั้น
บอกว่าอาจจะใช้บำบัดรักษาหรือเกิดปาฏิหาริย์ได้ แล้วก็เรื่องสัญชาตญาณสัตว์
อือย่างนกบินเป็นฝูงพร้อมกัน
ครับ หรือหมาที่รู้ว่าเจ้าของจะกลับบ้าน อาจจะเชื่อมกับสนามพลังงานนี้
ค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้น
และยังมีเรื่องเทคโนโลยีอย่างฮาร์ปเอก ที่มีทฤษฎีว่าอาจจะใช้หลักการนี้ควบคุมพลังงาน 26,000 ปี ปี 2012 พีระมิดอะไรพวกนี้อีก คือมันมีทั้งฟิสิกส์แล้วก็แนวคิดที่ ดูไกลตัวมากๆ เราควรมองเรื่องนี้ยังไงดีครับเนี่ย
ค่ะ นี่เป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเราต้องพยายามแยกแยะนิดหนึ่ง ระหว่างแนวคิดหลักทางฟิสิกส์จริง ๆ เรื่องพลังงานศูนย์จุด ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาศึกษากันอยู่แล้ว
ครับ
กับส่วนที่เป็นการตีความเชิงอภิปรัชญา หรือการคาดเดาที่อยู่ในเอกสารชุดนี้ ซึ่งบางทีก็ไปถึงเรื่อง crop circle โครงสร้างบนดาวอังคารอะไรแบบนั้นเลย
อ๋อ ครับครับ
การที่เอกสารนำเสนอหลาย ๆ อย่างปนกันเนี่ย เราก็ต้องใช้วิจารณญาณมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าการลองสำรวจแนวคิดพวกนี้ถึงแม้บางอันจะดูสุดโต่งไปบ้าง หรือยังเป็นแค่ทฤษฎีเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะคะ ในแง่ที่มันกระตุ้นให้เรากลับมาตั้งคำถามพื้นฐาน
คำถามเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับธรรมชาติจริง ๆ ของพลังงาน ของข้อมูล และของความเป็นจริงที่เราคิดว่าเรารู้จักดีนะคะ มันเหมือนท้าทายความเข้าใจปัจจุบันของเรา
อืม เข้าใจแล้วครับ งั้นก็พอจะสรุปได้ว่าพลังงานศูนย์จุดเนี่ยถูกนำเสนอในฐานะคอนเซปต์ที่อาจจะเป็นเหมือนสะพานเชื่อม เชื่อมระหว่างโลกฟิสิกส์ที่เราวัดค่าได้ กับมิติอื่น ๆ อย่างโครงสร้างสสาร จิตสำนึก หรือแม้แต่ความรู้โบราณที่กระจัดกระจายอยู่ในเอกสารพวกนี้
ใช่เลยค่ะ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่เอกสารพยายามจะต่อภาพให้เราเห็น
ครับผม
แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่เอกสารทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมากๆ ให้เราคิดต่อนะคะ
ครับ
คือมีการอ้างถึงแนวคิดหรืออาจจะเป็นการทดลองที่บอกว่าพลังงานตามความคิดไป
พลังงานตามความคิดไป
ค่ะ คือถ้าสมมติฐานนี้มันเป็นจริงนะคะ แม้จะแค่เล็กน้อยก็ตาม มันจะมีความหมายยังไงกับความเป็นไปได้ที่ว่าความคิด ความตั้งใจ หรือสภาวะจิตของเราแต่ละคนเนี่ย อาจจะกำลังส่งผลกระทบ หรือร่วมสร้างความเป็นจริงที่เราเจออยู่ทุกวันๆทั้งที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้
โห
ค่ะ เป็นคำถามที่บอกว่าชวนให้เราไปขบคิดต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ จากการสำรวจเรื่องนี้